อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายทำตอนกลางคืน ตอนนี้เป็นช่วงพบค่ำโพเพนะครับ นะ ตอนนี้ก็เป็นกุญแจนะครับนะ เปิดปิดกุญแจครับปึ๊บ เราก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็จะเปิดไฟไฟหน้านะครับปึ๊บอ่า สว่างเลยนะครับ สว่างเลย นะครับ เรามีไฟเลี้ยว นี่เลี้ยวขวา นี่ครับเลี้ยวขวา ปึ๊บนะครับเลี้ยวขวา อันนี้เป็นไฟที่เราใช้นะครับนี่ เป็นไฟที่ใช้กับรถบรรทุกนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ประหยัดไฟนะครับ นี่ เลี้ยวขวานะครับปึ๊บ ปิดเป็นสวิตช์ควบคุม ธรรมดานะครับเอาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับปึ๊บ นี่ครับ นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ นี่ครับเลี้ยวซ้าย นี่ไฟเลี้ยวนะครับห้อยไปเลย <laughs> ไม่รู้ชนอะไรนะครับนี่ เป็นของมอไซค์นะครับเป็น แอล อี ดี เพราะว่า flasher เราเป็น แอล อี ดี นะครับ ด้านหลังเราก็เป็น แอล อี ดี ดวงกลมนะครับนี่ ซึ่งวงในเป็นไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกนะครับอยู่ใน อยู่ในดวงใหญ่นะครับดวงใหญ่ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ เบรกนะครับ เบรกนะครับเบรกนี่ ไฟเบรกก็จะแดงอย่างนี้เลยครับ เบรกนะครับตัวนี้เบรกปั๊บ ชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนเลย เปิดไฟหน้าปึ๊บนะครับ ไฟหรี่ แต่รู้สึกตัวนี้ไฟหรี่ไม่ค่อยสว่างนะครับนี่ ตอนแรกสว่างอยู่นะครับตอนนี้ไม่ค่อยสว่างแล้ว มองไม่ค่อยชัดนะครับไม่รู้เป็นที่ดวงหรือว่าไงนะ แต่ก็พอเห็นอยู่นะครับ ไฟหรี่เป็นอยู่ในดวงเดียวนะครับมีสามมีสามสามไฟนะมีไฟหรี่ไฟ เลี้ยวไฟเบรกนะครับ นี่เปิดไฟหน้าเห็นไหมครับ สว่างมากนี่ ปึ๊บ ประหยัดไฟมากนะครับไฟ ทั้งหมดเนี่ยเปิดก็กินแค่ในระบบ สี่สิบแปดก็กินแค่ ไม่ถึงแอมป์นะครับนี่ไฟหน้า เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ดวงเล็กนิดเดียวนะ แต่สว่างครับสว่างเห็นไหมครับ สว่างมากนะครับนี่ ระบบไฟพร้อมนะครับไฟสัญญาณขับตอนกลางคืน นะไปลงไล่ลงสวนนะครับ นี่สว่างครับ นะครับ สว่างมากประหยัดด้วยนะครับระบบไฟ ของรถพ่วงข้างไฟฟ้าของเรา นะครับ ขับกลางคืน นะชิลเลยนะ ลงไปทุ่งนา นะครับนี่นะ ครับ คือระบบไฟตัวนี้บอกได้เลยว่าประหยัดมากนะครับ เพราะว่าเป็น แอล อี ดี ทั้งเซ็ตนะครับ ทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรก <coughs> นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเปิดทั้งหมดนะครับ เต็มที่กินแค่หนึ่งแอมป์นะครับ กินแค่หนึ่งแอมป์เห็นไหมครับ สว่างนะครับ โอ้ สว่างและประหยัดไม่ร้อนด้วยครับนะ เดี๋ยวเราเปิดไปปุ๊บเราจะไปทำนั่นทำนี่เราเปิดเป็นไฟส่องสว่างไปได้เลย เห็นไหมครับโอ้ นะครับ ส่องสว่างมากเห็นไหมชิดเนี่ยเดี๋ยวผมปรับเฟิบเห็นไหมครับ ปรับได้นะ ขาดัดได้นะครับ นี่ปิดครับ ปั๊บมืด นะ มืดเลยเปิด ปุ๊บ สว่าง สว่างมากสว่างและประหยัดนะครับเห็นไหมครับ ชิลเลยสบายมากครับในไร่ในสวนตอนกลางคืน โอ้โหส่องไปไกลสิบยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบสามสิบเมตรได้ นะ นะครับ โฟกัสได้นะครับปรับ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ อืม โฟกัสหน่อย ตรงนี้นะครับ โอ้ สว่างมากนะครับสว่างมากเห็นไหม นี่ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับนี่ยังไม่มืดเท่าไหร่แต่ก็สว่างนะครับประหยัด เหมาะกับรถไฟฟ้านะครับ ระบบไฟอำนวยความสะดวกอื่นๆก็ควรที่จะต้องประหยัดไฟเพื่อเอาไฟไปใช้กับระบบขับเคลื่อนให้ได้ ได้มากที่สุดนะครับเพื่อขี่ในตอนกลางคืนนะครับ มันเราจะได้ไม่เปลืองไฟของแบตเตอรี่นะครับ ขึ้นเนินทางลุย นะครับ สบายมากนะครับสบายมาก นะระบบไฟ ปึ๊บเดี๋ยวผมแคปรูปไว้ก่อน นะครับ ปิดปั๊บ แคปรูปไว้เปิดปั๊บ เปิดกับปิดนะครับต่างกันมาก ก็มีไฟ <laughs> นะครับนี่ปิดปั๊บเปิด ปิด เก็บภาพ เปิด เก็บภาพ อ่า สบายมากนะครับขึ้นเนิน ค่ำกลางคืน นะครับระบบไฟขี่บนถนนก็ไม่อันตรายมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกชัดเจนเลยนะครับ อืมเออขึ้นถนน เออ เออ เปิด ปิด ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับ เปิด ปั๊บ สว่างเลยนะครับ เข้าบ้าน ถึงบ้านแล้ว ปิดไฟ ปิดกุญแจ ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ นี่ จอดอย่างนี้เลยเช้ามามีแดดชาร์จ นะครับ เช้ามามีแดดก็ชาร์จเลยนะ อันนี้มารีวิวตอนกลางคืนให้ดูนะครับ นี่ พรุ่งนี้ก็ถ้ามีแดดแล้วก็ไม่ต้องเสียบไฟนะครับแต่ถ้าฝนตกก็ เสียบไฟไว้หน่อยก็ดีนะครับแต่ว่าเท่าที่ใช้มาก็ไม่ค่อยได้เสียบเลยครับ ฝนตกแค่วันเดียวก็ ไปได้ครับแบตก็ใช้ได้ประมาณ สองวันนะครับ สองวันในที่นี้ก็คือไม่ได้ไปไหนไกลนะครับก็ไปอยู่ที่หัวไร่ปลายนา นะครับไปเอาหญ้าให้วัว นะครับเกี่ยวหญ้าให้วัวตัดหญ้าให้วัว นะครับลงไปข้างล่าง วิ่งรอบสวนวิ่งรอบ นะครับบ้าน ขี่ได้หลายคนนะครับ สบายมากนะครับ ตั้งแต่ใช้มาก็ หลายเดือนแล้วครับก็ยังไม่มีปัญหา เรื่องเกี่ยวกับ ระบบสักเท่าไหร่นะครับจะมีที่ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เพราะตอนนี้ ระบบควบคุม บางตัวก็ยัง ไม่ได้ใส่นะครับเช่น balancer นะครับ balancer ยังไม่ได้ใส่ Active Balance ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ตัว balance แบตนะครับไม่ได้ใส่ นะครับก็เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ถ้ามีความสนใจ ตรงไหนนะครับผมก็จะ รีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับวันนี้ผมไปทำการนะครับขึ้นเนินลุยให้ดูแล้วนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจอยากจะดูตรงไหน ดูแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูทีหนึ่งแต่วันนี้ได้มีโอกาสได้แบบมาบ้านก็ มาถ่ายให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งระบบถ่ายแบบจริงจังนะครับ ก็ถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจตรงไหนจะจะถ่ายให้ดูนะครับ